โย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 สวัสดีคุณไทยเชื้อสายและปังท่านผมกับเจงเคยผมกับครับและตอนนี้ก็อยู่ที่ผม VG 88ผมนี่คนไหนจะอยู่เราเนี่ยผมดูก็อยู่ใหญ่พูดเยี่ยมเจ็บคอพูดเยอะเลยที่อยู่ไงเอาเลยและตอนอยู่ที่เกมผมนี่วายวอลเกอร์นี่ผมหรือเจ้าผีดิบนี่ผมไม่แนะนำให้ใครทำตามผมมาชมความมันเถอะครับเพราะการสิ่งไม่ดีผมนี่ต้องห้ามผมไม่ห้ามไม่ได้ได้ไม่ที่อยู่แต่เราก็รู้กันอยู่ผม เอาเรื่องค่ายนี้เขาขึ้นชื่อหมุนอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบั้มบัตรไทยอยู่แล้วผมไปผมชี้แบบไปไปก่อนผมหัวใจหลักเกมนี้ไม่มีอะไรมากผมคือบนด้านนี้ผมพอค่ายนี้เขาหมุนแป๊บเดียวก็มาเลยผมนี่เกมแนวนี้ผมก็คือเป็นตัววายล็อกนั่นเองผมไม่ใช่ล็อกเวลเลอร์นะครับ และถ้ามีโบนัสมาก็จะเป็นแบบว่ายังไงคือแปดยังไงมาหรือเปล่าเนี่ยยังไงมาผมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดผมมาผมโอ้โห พูดยังนะครับผมมาสี่ตัวผมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอีกแล้วผมทอดจนมาแล้วครับนี่สุดใจระบองจริงผมโอ้โหแม่เจ้าโว้ย กลัวทุกคนไม่เห็นภาพผมมาให้เห็นซะเลยครับเนี่ยโอ้ยไปผมไปฟิลิปปินส์ผม อะไรก็ได้ขอโบนัสมาก่อนโบนัสมาก่อนบึ้มบั้มไปที ถ้าโบนัสมาผมก็จะสะสมแล้วก็ปลดล็อกฝั่งขวาเห็นไหมครับไหนสีเขียวๆนะนี่ไม่ใช่นางตานียืนนะครับ เอาหน่อย เป็นไงผมเข้ามาแป๊บเดียวก็เอาซะแล้วโอ้ยเอาหน่อยเขาจังหนับหน่อยจุบจับจุบจับไปทีผม บึมบัมทำให้ไปหน่อย เอาเรื่องเป็นไงผมเข้ามาไม่กี่นาทีก็เอาซะแล้วมาสิโบนัสมาผมโบกไปดิไข่สองอันผมจะปลดล็อกนะครับ ยังไงยังไงสวยผมไปตามช่วยไปทอดผมเอาได้ผมวันนี้โดกโดยมากสุดอีกหรือเปล่าเดียวคุยแต่หัวไว้ผมเอามาไม่ถึง2 นาทีก็เอาซะแล้วคุยเบอร์ที่2ฟิลิปปินส์นะผมอะไรครับเนี่ยค่ายนี้เอาใจเหลือเกินผม ก็บอกผมค่ายนี้การันตีอยู่แล้วช็อตนี้รู้เรื่องแน่เราพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอาเรื่องผมโอ้โห บึมบัมสลัมเฮไปดีผมคุยมาผมโอ้โหเศษทองกระจุยกระจายแบบนี้ตัวเลขวิ่งไวแบบนี้อะไรครับเนี่ย2,100ผมโอ้โห เอาเรื่องผม เอาหน่อยเอาหน่อยสวยแล้วผมเรื่อยๆมาเรียขาพาดพาดบาผมเมื่อยอุ้ยเอาแล้ววายเรียง3ตัวแบบนี้โบกเข้าไปดิโอ้ยสวยจนงามเมกาไปแล้วผมอะไรก็โชดโดกโดยไม่อยู่ชั่วโมงเลยครับ สวยจุกงามผมพันโลเย็นโลลอยมาต้องมี2,200ผมอุ้ยยอดลงตอนนี้5,600ผมแม่เจ้าอุ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห สวยงามของจริงผม แค่นี้ก็พอใจผมเข้ามาแป๊บเดียวได้5,900โอ้โห สุดจับระวังจริงผมอุ้ยอะไรครับเนี่ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดกล้วยผมทอดจนมานะครับ โอ้โหวายวอลเกอร์เกมนี้ของค่ายนี้เขาเอาใจเหลือเกินผมโอ้ดิผมเข้ามาไม่ถึง3 นาทีก็6,000 กว่าไปแล้วผมคุยเอาเรื่องนี่มาต้องจังสิ สุดใจจริงผมค่ายนี้เอาใจเหลือเกินผมโอ้โหการันตีแบบนี้ทุกคนก็รู้อยู่ว่าค่ายนี้เป็นยังไงผมไม่เชื่อย้อนดูคลิปเก่าๆได้ผมโอ้โห ค่ายนี้แบบว่าหมุนยังไงก็มาจัดอะไรก็บึ้มบั้มบาตท้ายผมหมุนอะไรก็ง่ายผม โอเคผมไม่ขอพอนี่กว่าผมนี่แบบว่าจะไปชีพแป๊บบึ้มบั้มสังเกตเกมอื่นต่อนี่ผม แบบว่าแตกมาไวเกินผมชอบเอาไปเทสที่เกมอื่นผม วัยรุ่นทรงกี่อยู่แล้วโอเคผมขอขอบคุณคนที่เข้าไปชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ